คราวหน้าข้าไม่แพ้แน่
รอข้าด้วยแม่ทัพไปซัน
โถเอ้ยนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็ได้แต่หนีชะ
อ้าวอะไรกันเนี่ยแม่ทัพใบสันปีศาจนกยุงหายไปกันหมดเลยเฮ้ยข้าสู้คนเดียวก็ได้
ริวจิไฟใช้ปืนมังกรประสานกันเป็นปืนใหญ่ดราก้อนแคนนอนจัดการปีศาจเลย
โอเคดราก้อนพวกเรารวมพลังดราก้อนแคนนอน
จะเฮ้ยบ้าไม่ ข้าแพ้ริวจิไฟเหรอเนี่ย
สำเร็จแล้ว
หล่อขึ้นเป็นกองเลยเรา
แถมยังได้ชุดเกราะใหม่ด้วยสวยจังเลย
พวกริวจิไฟมาขัดขวางแผนการของข้าอีกแล้วแมลงปีศาจจงออกมา
<laughs> ข้าคืนชีพแล้วคราวนี้แหละข้าจะจัดการพวกแกให้เละเลย
น้อยใครกันแน่ที่จะเละดูถูกกันมากไปแล้วนะยะ
ริวจิไกเซอร์จงมา ประจันบาน
<laughs> คุณกระป๋องแบบนี้ฟันสองทีก็พังแล้วละนี่แน่
เก่งแต่โม้นะเจ้าปีศาจเจอดาบมังกรไฟแล้วจะหนาว
เจอ มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
<laughs> ตายซะริวจิไฟ
โอ้ยมองไม่เห็นแบบนี้จะเอาชนะมันได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย นี่มันปุ่มอะไรเนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาเมื่อกี้
ทุกคนนี่คือปุ่มเรียกดาบ Super Dragon Mega Sword กดสีไหนก็จะเป็นดาบพลังของมังกรสีนั้นๆรีบกดเร็วเข้า
เอาละออกมาเลย Super Dragon Mega Sword
โห ดาบใหม่ใหญ่กว่าเดิมเท่สุดๆไปเลยอ่ะ
จัดการปีศาจเลยริวจิไกเซอร์
จะเฮ้ย
พลังมังกรห้าสี
ข้าแพ้อีกแล้วเหรอไม่
ดีจังเลยนะในที่สุดพวกเราก็เอาชนะใจตัวเองจนฝึกวิชาสำเร็จได้สักที
นั่นสิมิ้นก็แทบแย่แน่เกือบจะหลงเพลินอยู่ในถ้ำจะลืมหน้าที่ซะแล้วเฮ้ย มิ้นดีใจจังที่ได้กลับมาร่วมต่อสู้กับพวกพี่ๆอีก
นี่เป็นแค่บททดสอบแรกเท่านั้นแหละต่อไปพวกเราต้องเจองานหนักกว่านี้เยอะโดยเฉพาะถ้าดาร์กเดมอนปลดผนึกได้หมดแล้วก็ตอนนั้นโลกต้องตกอยู่ในอันตรายสุดๆเลยละ
งั้นพวกเราต้องไม่ประมาท และต้องสามัคคีกันไว้ จริงไหมทุกคน
เห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วย
แต่ถ้าพวกเราไม่ได้ท่านปรมาจารย์ช่วยเอาไว้แล้วก็เราก็คงไม่มีทางฝึกวิชาสำเร็จหรอก
เออแล้วท่านปรมาจารย์หายไปไหนซะล่ะ เอ๊ะนั่น ท่านปรมาจารย์นี่
ใช่จริงด้วยท่านปรมาจารย์เคยบอกว่าของอร่อยอยู่ที่ไหนข้าก็อยู่ที่นั่นต้องใช่แน่ๆเลยท่านปรมาจารย์พวกเรามีของอร่อยๆมาให้ครับ
รับขนมจากพวกเราหน่อยนะคะท่านปรมาจารย์
ให้พวกเราติดตามท่านไปด้วยเถอะครับท่านปรมาจารย์
อะไรกันเนี่ยพวกเจ้ามาตามข้าทำไมไปไม่ต้องยุ่งกับข้า ริวจิไฟ อีกไม่นานเกินรอหรอกพวกเจ้าจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของข้าถึงตอนนั้นโลกก็จะตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว
วันนี้วันเกิดเราทั้งทีทำขนมให้ท็อปกับพวกเพื่อนๆกินดีกว่าหืม
หนีแล้วพายุหมุนมา
โอ้ยอะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็มีพายุ เฮ้ยใครไปพามา
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไรเนี่ย
ตายแล้วพายุพัดมาทางนี้ช่วยด้วย ฮะแย่แล้วริวจิไฟที่สวนสาธารณะในเมืองอยู่ๆก็เกิดพายุหมุนพัดเอาผู้คนลอยหายขึ้นไปบนท้องฟ้าหมดเลย
ว่าไงนะ หรือว่าดาร์กเดมอนจะปลดผนึกสำเร็จอีกแล้วอะ
ต่อไปปีศาจที่เกิดจากผนึกพายุดำแน่ๆ
แย่แล้วฮะ
ริวจิไฟหัวใจกล้าแกร่งเข้มแข็งดุจภูผา พร้อมสู้ฟันฝ่าใครที่เข้ามาคิดทำลาย พวกเรา คือหน้าพลังมังกรเกริกไกร จะรวมพลังเพื่อมุ่งมั่นไป จะบุกประจันไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าใคร เพื่อต่อสู้ภัยพาน ริวจิไฟ